ยินหนอค่ะเราก็นั่งกันมาพอสมควรกับเวลานะคะเดี๋ยวเรามากรวดน้ำแผ่เมตตา ร่วมกันนะลูกนะ ขอกุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน สำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา พ้นจากทุกประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทิน ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ จงเป็นภรวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ พบสันติสุข คือพระนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ คำขอขมา หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอให้ได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้า และครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ลาภยศสุขสรรเสริญ สติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพาน หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่าง ทั้งทางโลกทางธรรมด้วยเทอญ